ชาวไทยไม่พอใจอย่างแรงหลังเพจดังโพสต์รูปภาพเทียบพระราชวังของไทยกับกัมพูชา
ละโบยบิน มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง
สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุขุสุคนมาพบกับลาภเวียนกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดและใน อี พี นี้แอดมินจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าชาวไทยไม่พอใจอย่างแรงที่เพจดังเพจหนึ่งเอารูปพระราชวังของไทยและกัมพูชามาสมเทียบกันรายละเอียดจะมีอย่างไรนั้นเราไปติดตามดูกันครับชาวไทยไม่พอใจอย่างแรงหลังเพจ Southeast Asian Gallery โพสต์รูปภาพเปรียบเทียบความเหมือนพร้อมใช้คำว่าฝาแฝดระหว่างพระราชวังพนมเปญของประเทศกัมพูชากับพระบรมมหาราชวังของประเทศไทยโดยโซเชียลไทยได้เข้าไปอธิบายความแตกต่างระหว่างสองที่นี้พร้อมกับไม่อยากให้นำไปเปรียบเทียบกันเพราะทั้งสองมีเอกลักษณ์และลักษณะเฉพาะตัวในแบบของตัวเองพระบรมมหาราชวังเป็นพระราชนิเวศแห่งแรกในกรุงเทพมหานครสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มูลเหตุแห่งการสร้างเกิดขึ้นเนื่องจากทรงเห็นว่ากรุงธนบุรีมีชัยภูมิไม่เหมาะสมเพราะมีลำน้ำผ่านกลางเมืองเรียกว่าเมืองอกแตกเมืองลักษณะนี้ข้าศึกสามารถรุกรานได้ง่ายสาเหตุอีกประการหนึ่งเนื่องจากพระราชวังกรุงธนบุรีมีวัดขนาดสองด้านคือวัดแจ้งวัดอรุณราชวรารามและวัดถ่ายตลาดวัดโมลีโลกยารามทำให้ไม่สามารถขยายพระราชวังให้ยิ่งใหญ่เหมือนพระราชวังเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาได้ในส่วนของพระราชวังของพนมเปญตั้งอยู่ในเมืองพนมเปญอยู่บนถนนโสเทยฤทธิ์ทางตอนใต้ของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสร้างขึ้นตามรูปแบบศิลปะเขมรโดยความช่วยเหลือของฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก เป็นที่ประทับใจของเจ้านโรดมสีนุตอนที่ท่านเสด็จกลับคืนสู่กรุงพนมเปญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ในวังนี้เปิดให้เข้าชมเส้นเขตที่ประทับนะครับต่อกับประเด็นดังกล่าวนะครับชาวไทยเองก็ต่างพากันเข้ามาแสดงความคิดความเห็นจะมีมุมมองอย่างไรนั้นเราไปติดตามดูกันครับเรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าแล้วทำไมต้องเปรียบเทียบผมว่าคนคิดแบบนี้มีความเป็นเด็กมากแต่ละเพจก็ควรส่งเสริมความสามัคคีบ้านพี่เมืองน้องอาเซียนเหมือนกันดีกว่ามาคิดยุ่มยิ้มให้ชาติที่เจริญเขาดูถูกให้ไม่ดีครับนะครับเรามาต่อที่มุมมองที่สองจากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าบ้านไกลเรือนเคียงจะคล้ายกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเหมือนร้านขายของชำอยู่ติดกันจะทะเลาะกันชิงดีชิงเด่นไปก็ไม่มีประโยชน์ตั้งหน้าตั้งตาปรับปรุงร้านให้มีคุณภาพและบริการให้ลูกค้าประทับใจจนลูกค้าเอาไปบอกต่อดีกว่าอันนี้ก็เป็นมุมมองที่ดีมากๆเลยนะครับเรามาต่อที่มุมมองที่สามจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าเคยอ่านเจอว่ารัชกาลที่เท่าไร ของไทยนี่แหละที่ให้สร้างให้กษัตริย์เขมรโดยใช้ศิลปะแบบไทยถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับอืมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นความจริงก็ไม่แปลกที่จะคล้ายคลึงกันนะครับเรามาต่อที่มุมมองที่สี่จากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าอยากสร้างเอกลักษณ์ให้ประเทศตัวเองควรคิดริเริ่มและลงมือทำจากสิ่งที่ประเทศตัวเองมีไม่ใช่สร้างด้วยการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นแล้วทำให้ตัวเองดูแย่แบบนี้อยากดังเรียกนักท่องเที่ยวทางลัดแบบนี้มันก็ไม่ยั่งยืนหรอกนะมันจะอยู่ได้แป๊บเดียวแล้วมันก็จะผ่านไปและถูกลืมนะครับเรามาต่อที่มุมมองที่ห้าจากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าถ้าอ่านประวัติศาสตร์จะรู้ว่าทำไมคล้ายกันเนื่องด้วยเคยเป็นเมืองขึ้นของไทยและกษัตริย์ไทยเป็นคนแต่งตั้งกษัตริย์เขมรจนมีราชวงศ์มาถึงทุกวันนี้นะครับผมอันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับเรามาต่อที่มุมมองที่หกจากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่างานไทยช่างไทยฝีมือเป็นหนึ่งช่างคนละระดับมาดูที่ไทยสิแล้วจะบอกว่าอลังการงดงามแบบของไทยแท้ๆไม่ลอกเลียนแบบชาติอื่นเพราะลายไทยคือลายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนอกเสียจากช่างไทยโดนชื่อตัวไปทำให้เขมรก็เท่านั้นจะเลียนแบบไงก็ยากเพราะลายแต่ละลายมีลิขสิทธิ์นะครับเรามาต่อที่มุมมองที่เจ็ดจากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าในสมัยก่อนบางพื้นที่ของไทยอาจจะเคยเป็นของเขมรหรือบางพื้นที่ของเขมรก็อาจจะเคยเป็นของไทยแล้วมันจะแปลกตรงไหนที่วัฒนธรรมบางอย่างจะคล้ายคลึงกันนะครับอันนี้ก็จริงด้วยเรามาต่อที่มุมมองที่แปดจากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าไทยมีความงดงามและมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจมากมายมีเรื่องราวมากมายที่อย่างรากลึกจนหาที่ไหนที่ไหนมาเปรียบเทียบไม่ได้เลยนะครับเรามาต่อที่มุมมองที่เก้าจากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าขอไม่ด้อยค่าของเขาแต่ถามแค่ว่าเอาอะไรดูว่ามันเหมือนกันถ้าเป็นเกมจับผิดภาพว่าต่างกันตรงไหนบ้างผมเนี้ยเอาปากกามาวงทางภาพอ่ะนะครับเรามาต่อที่มุมมองที่สิบจากชาวไทยคนนี้เป็นมุมมองสุดท้ายแล้วนะครับชาวไทยคนนี้มุมมองว่ากัมพูชายอมเป็นเมืองขึ้นของไทยแล้วใช่ไหมพยายามให้เป็นเมืองไทยเกือบทุกอย่างนะครับนั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยส่วนแอดมินเองนะครับก็คิดว่าไม่ควรที่จะเอามาเปรียบเทียบกันอย่างยิ่งเพราะว่าแต่ละที่ก็มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวถ้าเราดูแค่เพลินๆนะครับก็อาจจะเห็นว่ามันคล้ายคลึงกันแต่ถ้าดูลึกๆนะครับเช่นว่าลายของแต่ละที่ก็จะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงและอีกอย่างหนึ่งนะครับเห็นหลายๆคอมเมนต์บอกว่าเมื่อก่อนเขมรเคยเป็นหัวเมืองขึ้นของไทยมาก่อนและที่พระราชวังทั้งสองคล้ายกันก็เพราะกษัตริย์ไทยเป็นคนที่แต่งตั้งกษัตริย์เขมรนั้นเป็นเหตุผลที่เขมรมีกษัตริย์ถึงทุกวันนี้นะครับผมนั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับ ในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ส่วนพี่ๆน้องๆทางบ้าน มีอะไรที่แตกต่าง หรือว่ามีมุมมองอย่างไรที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย ก่อนจากกันในวันนี้แอดมินขออวยชัยให้พรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทอง ก่อนลาจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ เจอกัน